ในคลิปนี้ผมก็เดินทางมาถึงเลเวล 100 กำลังจะเปลี่ยนคลาส5มีขั้นตอนยังไงทำยังไง เปลี่ยนแบบไหน ผมจะ drop quest จากบอสได้หรือเปล่า สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ Gentvgame แล้วก็อยู่กับเกม Yulgang ยุทธภพเลือดใหม่นะตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเลเวล 100 ไปที่เรียบร้อยนะฮะเดินทางมาใช้เวลาอยู่ประมาณใช้เวลา 1 เดือนกับ 26 วันนะผมก็เดินทางมาถึงเลเวล 100 นะก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานนะตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนคลาส5ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วังเย็นเรียบร้อยงั้นไปกันเลย quest ที่ 2 ก็ตามนี้เลยครับไปเรื่อยๆ ต่อไปนะ ไปผู้พิทักษ์ทะเลเหนือ quest ทั้งหมดก็จะมีประมาณ 22 quest นะฮะ แต่ผมไม่รู้นะผมจะแก้อาถรรพ์ quest ตกได้หรือเปล่า ก็ยัง bug อยู่เหมือนเดิมนะฮะ quest ต่อไปเนี่ย quest นี้ก็ต้องใช้เหรียญตำลึงนะเพื่อนๆที่ยังไม่มีก็ต้องเตรียมไว้ด้วยนะใช้เหรียญตำลึงประมาณ 500,000 เหรียญตำลึงนะเหรียญตำลึงคืออะไรเหรียญตรงนี้นะ ไม่ใช่เหรียญยุทธนะไม่ต้องกังวลนี่ตรงนี้ เราสามารถที่จะฟาร์มกันได้นะผมก็ฟาร์มมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ให้ไปเก็บ ถุงใส่ทองแท่งกับท่อนไม้อย่างละ200ชิ้นนะน่าจะต้อง drop จาก monster เราต้องมาตีทหารพรานฝ่ายธรรมะนะเพื่อนก็หาจุดยืนดีๆนะ เราจะต้องโจมตีเจ้าทหารพรานธรรมะไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบ200 quest ก็ตกเรื่อยๆนะแล้วก็พยายามตีกันเข้าไปหน่อยนะ รู้สึกใน PC เนี่ย quest พวกนี้เราจะสามารถซื้อจาก NPC ได้นะจ่ายเป็นสลึงนะ แต่นี้ไม่มีให้ซื้อนะเราจะต้องมาตีเองนะ ก็ตีจนครบเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปเราก็จะไปตีทหารพรานฝ่ายอธรรมต่อ ก็จะเป็นเจ้านี่นะ เราก็ยืนตรงนี้เลยจุดเทพ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะสำหรับตัวทวนนะก็ตีมา เดินทางมาถึงครึ่งยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางไปที่เรียบร้อยนะ ตกไม่ยากนะตอนนี้ก็ครบ200เป็นที่เรียบร้อยนะฮะต่อไปเราจะไป quest นำของไปส่ง สามารถใช้ยันวาร์ปไปได้นะถ้าเพื่อนๆขี้เกียจวิ่งอ่ะ มาก็มาคุย NPC ตัวนี้ต่อนะฮะ ให้หาทวนหักอีก10อันนะฮะ เราก็จะมาตีตัวนินจาเหาะฟ้านะ quest นี้ตกง่ายนะตีตกเอาตกเอาไม่ยาก เพื่อนๆมี skill หมู่ก็จะเก็บเร็วหน่อยนึง ถ้าเล่นดาบนี่น่าจะ แป๊บเดียว โอเคก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็จะไปส่ง quest ส่วนมากเราน่าจะคุยกับ NPC ตรงนี้เป็นหลักๆนะ quest นี้น่าจะ warp ไปวังเย็ดได้ แล้วเขาจะให้เราไปเก็บมนุษย์หิมะนะฮะ อีก200ตัว เจ้ามนุษย์หิมะก็อยู่ตามนี้เพื่อนๆสามารถใช้บอทวิ่งมาได้เลยนะมันจะไม่ติดอะไรนะ ตอนนี้ผมก็เอาดาบเข้ามานะเร่งสมทบทำให้ quest มันตกเร็วขึ้นนะเอามา2ตัวเลยยืนซ้ายขวานะอันนี้ก็เป็นดาบชายของผมนะอันนี้ก็เป็นดาบหญิงนะ คาร์ดร้อยด้วยกันเปลี่ยนอาชีพด้วยกัน quest เดียวกันนะ รู้สึก quest จะไม่เด้งขึ้นนะอันนี้ ปาร์ตี้ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรนะ หลังจากที่ใช้เวลามาสักพักหนึ่งก็ครบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราจะไปตีจุดต่อไปกันนะฮะ จุดต่อไปก็จะมาตีมนุษย์หิมะนะตรงนี้ขยับมานิดนึงนะไม่ต้องใช้ยันวาร์ป ตรงนี้ก็จะเป็น monster ตีเราก่อนนะก็จะสบายขึ้นนะ สำหรับอาชีพดาบนะสำหรับอาชีพที่มีที่ทำตีหมูขึ้นมาแล้วก็จะ สบายนิดนึงเพราะมอนตรงนี้เขาตีเราก่อน แซงทูนไอ้เหี้ย ผมก็เดินทางมาถึง100แล้วฮะก็ต้องลุยกันต่อนะปล่อยไปเรื่อยๆเลยของตกช้านิดนึงนะแต่ก็ตกอยู่นะ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปเราก็จะไปส่ง quest นะก็ใช้ยัน warp ไปเลย คุยกับ NPC นะ quest นี้ ไม่ยากไม่ยาก ต่อไปก็คุยกับ NPC อีกตัวนึง ตัวข้างๆกันมันอยู่ด้วยกันทำไมไม่คุยกันเองวะ ต่อไปก็จะไปหาเท่าลูกคิดทองนะฮะ warp ไปคอนบันเลยง่ายดี อันนี้ก็จะต้องใช้จ่าย 500,000 ตำลึงนะ ก็จ่ายเหรียญตำลึงไป เปนะ quest นี้สายเปต่อไปเราจะกลับไปที่วังเย็นอีกเช่นเคยนะ ส่ง quest ต่อไปคุยกับเท่า ขอทานนะ แล้วก็ผู้ใหญ่หมู่บ้านวังเย็นนะ โอเคนะก็จบ quest ที่เรียบร้อยนะต่อมาเราก็จะต้องไปตีบอสนะเก็บคัมภีร์2เล่ม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากขึ้นเลยเนี่ยซื้อเลยครับ188แต่ผมเห็นว่าเขาต้องเก็บ2ชิ้นนะถ้าเราซื้อ188 2ใบนี่ขี้แตกเลยนะ เดี๋ยวว่าผมจะลอง drop จากบอสดูนะฮะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการไล่ quest คลาส5นะฮะมันก็จะยากอยู่ตรงม่อนมนุษย์หิมะตัวเล็กนะฮะมันไม่ตีเราก่อนนะเราต้องเก็บถึง200ชิ้นนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงที่เหลือก็ไม่ยากอะไรนะอันนี้ก็เป็น trick แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังจะขึ้น100นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการตีบอสนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ากี่ชิ้นจะตก อันนี้ก็จะเป็นตัวที่1นะฮะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็มาตีบอสนางสวยนะฮะ ก็ trick นะสำหรับเพื่อนที่ตีบอสนะผมก็จะตีตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการย้ายเป็นเส้นนะเส้น2เส้น3ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ช่วยกัน3ตัวเลยเพราะ3ตัวนี้ quest เดียวกันนะเปลี่ยนอาชีพเหมือนกันตัวไหนตกก็ได้ไป ค่อนข้างรีด damage เร็วนะไม่นานนะตรงนี้ ตัวที่1ก็จบไปนะ ไม่ตกนะตัวที่1นะเราจะทำการไปตัวที่2ต่อ ตอนนี้ก็อยู่ตัวที่2นะฮะ ตัวแรกไม่มีตก ตัวที่2จะตกหรือเปล่า ยังไม่ตกนะฮะตัวที่2จะไปตัวที่3ต่อเลย ตัวที่3ก็จบไปไม่ตกนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ตัวที่4นะ เห็นคนเขาตีก่อนก็เลยขอเขาปาร์ตี้ช่วยกันตี ตัวที่4ก็ไม่ drop นะฮะ ยังไม่มีตกมานะตัวที่4เดี๋ยวเราจะไปตีบอสหมาหน้าวังเย็นนะฮะ บอสหมาวังเย็นตีไม่ไหวนะฮะเขาตีค่อนข้างที่จะแรงนะ โอเคนะวันนี้ผมก็น่าจะตีได้ประมาณ4ตัวแล้วก็ไม่ตกนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ หาก็ลองพยายามกันดูนะเดี๋ยวผมจะลองซื้อดูนะว่า จ่าย188เนี่ยมันเปลี่ยนได้หรือเปล่านะหรือว่ามันจะได้แค่1อันนะอันนี้ผมก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ผมก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆหน่อยนะก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมจะทำการซื้อนะเพื่อเปลี่ยนคลาส ไป188จัดไป188เรียบร้อยนะเปลี่ยนได้ไหมซื้อไปแล้วนะครับ188 188 quest หายเอ้ย188ซื้อได้นี่ว่า เฮ้ยเชื่อซื้อได้ โอเคนะต่อไปก็จะทำการเปลี่ยนคลาสอันนี้ก็เป็นตัวโทนผมนะตัวโทนผมเขาทรงผมเป็นอย่างนี้เป็นช่างแอร์แต่ผมจะเปลี่ยนจากทรงผมช่างแอร์เป็นทรงผมแบบอีกแบบนึงนะ โอเคมาที่เปลี่ยนอาชีพ แล้วกดโบ้งเรียบร้อยโอ้โห เอ้ยทรงผมนี้ได้อยู่เท่อยู่นะตอนนี้ก็กลายเป็นหัวงอกไปที่เรียบร้อยนะก็เปลี่ยนคาร่าไปที่เรียบร้อยนะสำหรับการจ่ายหยวนเป้า188นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะตีบอสก็ลองไปตีนะแต่ผมว่า ข้อเสียของมันคือคนเขาจะเริ่มแย่งกันตีนะมันจะทำให้หาบอสยากนิดนึงนะจะอารมณ์เสียนะถ้าเผื่อว่าใจร้อนแบบผมก็จัดไปนะ โอเคนะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เอ้ยก่อนไปเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเสื้อให้ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเลเวล100นะฮะ ยัดเค ยัดเค มาวะยัดเค เอาวะยัดเคใส่เกาะแล้วเอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะเฮ้ย ใส่ชุดเกาะแล้วเอาวะ